แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน Trading View ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้นะครับก็จะมีโซน sell นะครับโซน sell จะเป็น 61 ถึง 54 นะครับ จุดนี้นะครับกราฟได้ขึ้นมา test นะผมได้แจ้งเข้าไปใน Telegram แล้วนะครับว่ากราฟเข้าโซนนะ confirm sell นะชุดนี้กราฟก็ได้มีการ sell ลงมานะครับล่วงมา เป้าหมายแรกนะผมมองช่วง 3549 นะครับเพราะตรงนี้เป็นโซน buy นะครับผมก็ ถือ sell ลงมานะครับชุดนี้ผมไม่ได้ buy นะครับผมบอกว่าผม พักไปนะครับตรงนี้นะแล้วก็มีการอัปเดตโซน buy เพิ่มเติมนะครับหลังจากที่กราฟเนี่ย break โซนแรกได้นะครับตรงนี้จะเห็นว่ากราฟเนี่ยเขาทำ break retest นะฮะ break retest ถ้าเรารอ buy อยู่เนี่ยแล้วเราอาจจะ buy แพ้ หรือยังไม่เห็น confirm ใน M5 เนี่ยเราก็ดูสัญญาณ การเบรกนะครับเบรกเนี่ยเราต้องกลับหน้าเทรดละนะ จะได้ sell ตามนะครับ แต่ผมไม่ได้ของนะแล้วก็โซนด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่ากราฟนะวิ่งผ่านไปอย่างง่ายดายนะครับ ชุดนี้ แล้วก็มีโซนอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเป็น2516 ถึง 2508 นะครับนี่เป็นโซน buy ผมนะ ตรงนี้ผมก็ได้มีการเข้า buy ไปนะครับจาก confirm ชุดนี้นะ เข้าหลังจาก retest นะ confirm นะครับแล้วก็ retest ขึ้นไปตรงนี้ก็ดีดขึ้นไปค่อนข้างไกลนะฮะ ตามภาพนี้นะ ถ้าเรามองจากโซนนะครับ แต่ผมถือไม่ถึงนะผมถือประมาณช่วงประมาณ 2,000 จุดแค่นั้นนะ อันนี้ก็ขึ้นไปประมาณ 4,000 กว่าจุดเลยนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับแผนของเมื่อวานเนาะก็หวังว่าหลายท่านน่าจะได้ของกันไปบ้างนะฮะ ก็สำหรับแผนวันนี้นะครับดูภาพใหญ่กันก่อนนะ สำหรับ เมื่อวานนะครับกราฟ test hidden base ตรงนี้นะครับที่เขาดีดขึ้นไป ก็จะเป็น demand zone นะครับ ประมาณนี้ แล้วเขาขึ้นไปติดอะไรนะครับ ติด supply นะครับ ตรงนี้ ล่าสุด supply ที่ส่งราคาลงมานะครับ แต่ว่า supply เนี้ย ก็จะมองว่าเป็น supply ที่ ไม่ใช่เป็น supply อยู่ในโครงสร้างนะครับ supply อยู่ในโครงสร้างมันจะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นโครงสร้างลงแบบนี้เบรกแบบนี้อันนี้เป็น supply โครงสร้างปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองตรงนี้ supply ตรงนี้ผมมองว่าองค์ประกอบเนี่ยเขายังไม่สมบูรณ์นะครับ เขายังไม่สมบูรณ์ก็คือยังไม่ได้เป็น supply ที่ส่งราคาทำลายโครงสร้างได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มองว่า supply เนี้ยอาจจะมีการย่อพักตัวได้ระยะหนึ่งนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้มองว่าเขาจะลงไป ไกลมากนะครับ แต่ถ้าเขาลงไปไกลมากจริงๆนะ ผมก็จะมีโซนรอรับอยู่ที่ประมาณช่วง 3494 นะครับ ประมาณนี้ refine ลงไปหน่อยนะครับ โซนแรกผมอาจจะมองไปที่ประมาณนี้3504 ถึง 3494 นะครับ โซนที่ ผมจะรอ buy ต่อไปถ้าเกิดว่า supply เนี่ยส่งลงมาได้นะ supply ส่งลงมานะครับ จะต้องส่งลงมาให้เกิดการเบรก ชุดนี้ให้ได้ก่อนนะครับ 44 ถึง 59 นะครับ 44 ถึง 39 นะฮะชุดนี้ต้องเบรกให้ได้ก่อนนะครับ ถ้ายังเบรกไม่ได้นะผมมองว่าเขามีโอกาสขึ้นต่อได้อีกนะครับ ชุดนี้ถ้าเรามอง M30 เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ กราฟ test ลงมา รอนะครับ รอที่ 44 ถึง 39 นะครับ ชุดนี้ผมมองว่าเขาเบรกแบบนี้ แต่ถ้าเขาเบรกกรอบนี้ได้นะครับ ถ้าเขา break demand ตรงนี้ได้ ผมจะกลับหน้าเทรดนะครับ ผมก็จะมองว่า supply คุมเกมได้สมบูรณ์นะครับ ถ้าเขาเบรกได้นะ เบื้องต้นเนี่ย ถ้าเขาลงมาใช้โซนนะครับ ผมจะดู confirm แล้วก็หา confirm buy ก่อนนะครับ เป้าหมายก็คือ คาดหวังการเคลียร์ high ชุดนี้นะครับ ที่เขาเคยขึ้นไปนะฮะ ตรงนี้ประมาณราคาช่วง 3558.86 นะครับ ผมจะรอการเคลียร์ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเบรกได้นะครับ ผมจะมองว่า supply คุมเกมโดยสมบูรณ์นะครับ ก็อาจจะลงมา เบื้องต้นนะเป้าหมายแรกผมมองตรงนี้ก่อนนะฮะ มองจุดนี้ก่อนนะครับ ก็คือจุดเนี้ย อาจจะใช้เป็นแนวรับได้นะครับ อาจจะมองว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะสำหรับผมนะ แต่พอดีว่าผมเห็น liquidity อยู่นะครับ ก็คือ เห็นสภาพคล่องนะครับ ที่เขาอาจจะลงมากวาดได้นะครับ ตรงนี้ แต่ถ้า break ได้นะครับ break ได้เนี่ยผมมองเป้าหมายก็คือชุดนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้รอ confirm buy นะฮะ ถ้า break ได้ ผมก็จะ follow sell นะฮะ ลงมา confirm buy ที่จุดนี้ต่อนะครับ แผนประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าขึ้นต่อเนี่ย ผมมองว่าต้องผ่าน high นี้ให้ได้ก่อนนะ ต้องผ่าน supply นี้ให้ได้นะครับ ก็เป้าหมายต่อไปเนี่ย ผมอาจจะยังไม่ได้อัปเดตนะ เดี๋ยวรอให้กราฟเขา ฟอร์มตัวขึ้นไป ให้เห็นชัดเจนก่อนนะครับ ว่าเขาอาจจะขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะอาจจะมีโซนดักอยู่นะครับด้านบนนะ ด้านบนนะครับประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมอัปเดตภาพนี้เข้าไปใน Telegram นะครับ ก็สำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะครับ เหมือนเดิมนะ ผมจะวาดกราฟแล้วก็ไปอัปเดตไว้ให้ในกลุ่ม Telegram นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ